กว่าจะเป็น Yves Saint Laurent แฟชั่นดีไซเนอร์ iconic ระดับโลก แฟชั่นเกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือสไตล์หรือความเป็นตัวตนที่แท้จริง กว่าจะเป็น Yves Saint Laurent แฟชั่นดีไซเนอร์ iconic ระดับโลก เริ่มต้นความเป็นอัจฉริยะตั้งแต่วัยเด็กที่เติบโตมาพร้อมกับครอบครัวที่มีพี่น้องเป็นผู้หญิง สิ่งแรกที่โชว์ศักยภาพความเป็นอัจฉริยะของเขา ก็คือเขาสามารถออกแบบชุดให้กับคุณแม่และน้องสาวของเขาได้ ตั้งแต่ช่วงในวัยรุ่น ความน่าประทับใจต่อมาก็คือเมื่อเขาอายุได้ 18 ปี เขาได้โชว์ศักยภาพจนสามารถเข้าตาบก.ของ Vogue ในสมัยนั้น จึงทำให้ได้มีโอกาสแนะนำแซงโลลองให้รู้จักกับคริสเตียนดิออร์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นนักออกแบบชื่อดังในยุคนั้น จากความสามารถของ Yves Saint Laurent ในวัยเพียง 18 ปี ก็สามารถเตะตาได้ขนาดนี้ และเขาได้พัฒนาฝีมือของเขาจนได้กลายเป็นหัวหน้าของ House of Dior ในอายุเพียง 21 ปีเท่านั้น จากความสามารถที่โดดเด่นขนาดนี้ทำให้เขาตัดสินใจในปี 1960 ที่จะสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมา ภายใต้ชื่อ Yves Saint Laurent หรือ YSL อย่างที่ทุกคนได้รู้จักกัน สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเขาก็คือการสร้างบรรทัดฐานใหม่สำหรับผู้หญิง ฉีกแนวกติกาที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเฉพาะ Le Smoking หรือชุดทักซิโดสำหรับผู้หญิง ก้าวข้ามขีดจำกัดของการแต่งตัวของผู้หญิงไม่ได้ยึดติดที่ว่าเพศนี้จะไม่สามารถแต่งตัวแบบนี้ได้ อีกแฟชั่นหนึ่งที่ทำให้ Yves Saint Laurent สามารถครองใจคนหมู่มากได้ ก็คือการออกแบบชุดจัมสูทมันคือกางเกงขายาวที่ติดอยู่กับเสื้อ วันนี้ทุกคนอาจจะคุ้นตากัน แต่นั่นคือฝีมือของแซงโลลองนั่นเอง ที่สำคัญ Yves Saint Laurent ให้อิสรภาพและความมั่นใจบนนิยามใหม่สำหรับผู้หญิงในการแต่งตัวตั้งแต่ยุคปี 1960 เป็นต้นมา กับความหลงใหลในแฟชั่น การใส่ใจกับความละเอียดและความปราณีตรวมถึงนวัตกรรมทำให้เกิดวาทะประจำของแซงโลลองว่า Fashion Fade Style is Eternal ความหมายที่ชัดเจนคือแฟชั่นเกิดขึ้นและดับไปอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือสไตล์หรือความเป็นตัวตนที่แท้จริง ในยุคที่ fast fashion ยังครอบครองอยู่ในใจของผู้บริโภคอยู่ แต่คำพูดของแซงโลลองยังคงเป็นอมตะอยู่ ถ้าคุณมองดีๆ ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งตามแฟชั่นอีกต่อไป ถ้าคุณเข้าใจสไตล์ที่แท้จริง คุณก็สามารถที่จะดูดีได้ผ่านสไตล์ที่เป็นตัวของคุณเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาแฟชั่นแบรนด์ก็ได้ครับ เพราะแฟชั่นมาและไป แต่สไตล์และตัวตนยังคงอยู่กับคุณตลอดไป สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันทุกวันเสาร์เวลา 10 โมงครับ